สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน ในวันพฤหัสค่ะ สตูลนำทีมส่งความน่ารักเหมือนเดิมค่ะ โอ้ยเสียงใครเจ้าเจ้า เสียงของ ทองอินนะคะ เดินตามแม่แล้วก็ส่งเสียงเจ้าเจ้าอยู่เนี่ยค่ะ ทำไมลูกทำไมแม่ยืนอยู่ก็มาเกาะแม่โอ้ย จะเรียกอะไรมากมายลูก คืออาการเรียกของเขาแบบนี้คือเขาอ้อนนะคะ อ้อนอยากกินอะไรอยากกินขนมมีอยู่เรื่องเดียวแหละเขาอะ ใครไอลูกเสียงใครไอ ส่วนสตูลของเรากินใหญ่เลยนะคะกินไม่หยุดเลยคนสวยเนี่ย กินแม็กซิม่าค่ะ สตูลชอบกินแม็กซิม่าเพียวๆนางไม่กินผสมนะคะเพราะว่าในกระปุกนี่แม่กิ่งจะเอาแม็กซิม่ากับวิสกัสผสมกันเนาะแล้วก็จะใส่ใน <coughs> ถ้วยเนี้ย เป็นแม็กซิม่าเพียวๆให้เขาค่ะเพราะว่าแม่กิ่งจะรู้ว่าสตูลเขาจะกินแต่แม็กซิม่า เป็นอาหารที่หนูชอบค่ะโชคดีว่าเขาชอบอาหารที่มันไม่ค่อยเค็มเนาะ อย่างที่เราก็พอรู้ๆกันอยู่ว่าแม็กซิม่าเขาเป็นอาหารที่ไม่ค่อยเค็ม แต่ละคนก็เนี่ยค่ะ ส่วนสองคนนี้นั่งทำอะไร นั่งฟังเสียงนกนะคะวันนี้เสียงนกเยอะ จุ๊บเจ็บจุ๊บเจ็บจุ๊บเจ็บกันเยอะเลยนก วันนี้มีแดดอ่อนๆหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะคะ แล้วก็เป็นแดดอ่อนๆที่ พวกเขาจะมานั่งอาบแดดกันค่ะ แม่ทองมาคึกอะไรลูกคึกไล่กับใคร ดูคึกคักคึกคักเล่นอันนี้คือเล่นของเขานะคะ ไม่แกล้งกันนะลูก ช่วงนี้แม่ทองมาเขาจะแบบคึกคักมาก วิ่งไปวิ่งมาแล้วดูแล้วท่าทางน่าจะเล่นกับสตูล ไหนไปแอบดูสิ แอบดูสิใครเล่นกับใคร วิ่งไล่ใครวิ่งไล่ใคร วิ่งเล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยค่ะดีอย่างหนึ่งตรงที่อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกหลายๆครั้งนะว่า พอเป็นบ้านสองชั้นน่ะลูกๆเขาก็จะได้ออกกำลังกายค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงกันแบบนี้แหละ บางทีก็วิ่งไล่กัน อ่ะตุนตูนไปไหนแล้วตุนตูนขึ้นมาสิลูกเร็วนางกินแล้วนางก็ลงไปข้างล่างนะคะ ไม่สนแม่ละส่วนคนนี้ก็ยังไม่เลิกเรียกอ้อนแม่อยู่ นี่ อ่ะคนสวย นอนหลุมอวกาศอีกแล้ว เดี๋ยวหลุมอวกาศแม่เอาน้ำออกไปแล้วก็เลยเอามาให้เขานั่งเขานอนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะไปหาซื้อกาวมาติดค่ะติดตรงขาเนาะเพราะว่าขามันจะชอบหลุด ก่อนหน้านั้นที่แม่กิ่งเอาใส่น้ำมาเพราะว่ามันอยู่นิ่งๆขามันก็จะตั้งได้แต่ถ้าเราเอามาไว้อย่างเงี้ย ขาจะชอบหลุดค่ะ แต่ต้องซื้อกาวมาหยอด ใส่ตรงรู เขาชอบนอนค่ะทองมั่น ใช่ไหมลูก หนูชอบนอนใช่ไหมคะ หนูชอบนอนค่ะ พี่ทองหยอดของเรากับทองจันทร์นะคะ นั่งฟังเสียงนก อาตังตังครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะว่า ไปตามหากลุ่มข้างล่างดีกว่า สตูลนางอยู่ข้างล่าง ก่อนจะไปดูน้ำพาก่อนค่ะน้ำพาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่งเอาออกจากห้องนอนนะคะนางก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ เป็นมุมของหนูอีกมุมนึงค่ะถ้าอยู่ข้างบนเขาก็จะไปอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็อยู่ที่โอ่งอันนี้นะคะหรือไม่ก็ไปอยู่ในห้องน้ำนอนอีกคเนกกันเป็นแถว อุ้ย คนสวย อุ้ยนอนบิดตัวอยู่ข้างบนน่ะลูก ไม่สนใครจะอะไรยังไงนางนอนอย่างเดียวนะคะทองมั่น นั่งนอนตะมุตะมิ เริ่มเอกเขนกกันแล้วใช่ไหมลูก เริ่มเอกเขนกกันแล้วใช่ไหม ส่วนคู่นี้คู่ปรับกันทองแท้กับทองหยิบแต่ก็ชอบเดินไปไหนก็จะเดินตามกัน บางทีคนเดินคนหนึ่งเดินหันหลังให้ คนหนึ่งวิ่งตามแล้วก็ไปตบเขานะคะ โดยเฉพาะเท่าที่เห็นเนี่ยทองแท้นี่แหละเป็นคนชอบทำ ชอบไปจอบทีเผลอ เล่นทีเผลอเหรอลูก เล่นทีเผลอน้องใช่ไหม เขาชอบเล่นทีเผลอน้อง แม่เห็นจะจะหลายครั้งเลยค่ะที่ชอบทำแบบนี้ เอ้า พี่สาย อุ้ยพี่สายทำไมท่านอนอ้อยส้อยน่าสงสารอย่างนี้ลูก เดินไปเดินมาแล้วก็มานอน กลางค่ำกลางคืนพี่สายไม่นอนเหรอลูก ฮะ น้องสบายดีนะคะ เห็นนอนแบบนี้เดี๋ยวพ่อแม่บอกว่าน้องไม่สบายหรือเปล่าแต่จริงๆน้องสบายดีค่ะ แม่กิ่งคอยดูคอยสังเกตอาการอยู่ เขาก็วิ่งกระดกกระดกเดินเล่นของเขาได้ปกติค่ะเพียงแต่ว่าคิดว่าน่าจะง่วง แล้วเขาก็ชอบมานอนอ้อยส้อยแบบเนี้ย กลางคืนไม่หลับไม่นอน บทนอนตรงไหนก็นอนเลยนะคะ ดีนะสตูลวิ่งลงมาเมื่อกี้ไม่เหยียบหัวเอา ฮะ นอนตรงหน้าบันไดซะเลยขวางทางเลยแม่ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ สตูลขอบคุณค่ะที่มาดูพวกหนูค่ะ อุ้ย